ที่ความรู้มันไม่ขาดเลยพอ
วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรีประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ร่วมด้วยคุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรม เหรัญญิกสภากาชาดไทย ผู้แทนจากคณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะทำงานโครงการอาสาร่วมใจ Fight COVID เพื่อการรับบริจาคเงิน และอุปกรณ์ทางการแพทย์ อาทิ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า และชุด พี พี อี สำหรับส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศใช้ในการปฏิบัติงาน ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆได้ที่ บัญชีสภากาชาดไทยสู้ภัยโควิด เลขที่บัญชี สี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สองสี่หนึ่งหนึ่ง บัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย
มีความเป็นห่วงว่าตัวหน้ากากเนี่ย
วีระวงศ์สวรัมถ่ายภาพ ชิตพล เพ็ญสุภา รายงาน
เชิญครับผม
เต้ยทำไอ้นี่ให้มันโด่งๆลง
<laughs>